พี่ศรีนะคะธนบุญปีดาบุราศรีค่ะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ทำอยู่ในส่วนของบัญชีและการเงินค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตของการทำงานก็นั่งอยู่บนหน้าจอค่ะ ทำงานมาได้ประมาณระยะเวลาก็ประมาณสัก สามสิบ ปีได้แล้วค่ะ เรียกว่าพี่ทำงานทุกวันจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยดีกว่าค่ะ ก็อย่างว่านะคะ ผู้หญิงเราเวลาอายุมากขึ้น เจอทั้งมลภาวะเป็นพิษ ไหนจะฝุ่น ก๊าซควันดำ มันเลยทำให้สภาพผิวหน้าดูไม่ดีสักเท่าไหร่อะค่ะ ก็ลอง search ข้อมูลในเฟซดูค่ะ พี่ก็ไปเจอสบู่ยี่ห้อหนึ่งเขาเรียกว่าสบู่เฉิดอะค่ะ พี่ก็เลยลองสั่งมาก้อนหนึ่งดู พอใช้ดูภายในสัปดาห์แรกค่ะ พี่มีความรู้สึกว่าเออผิวหน้าพี่อะดูเกลี้ยงขึ้นสะอาดขึ้น ดูหน้าเบา สัปดาห์ที่สองใช้ต่อมาอีกทำให้หน้าตาเราเนี่ยจากที่เรามีความรู้สึกว่าหน้าเราเหี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเราเริ่มตึงดูแล้วมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะคะ ทางด้านพี่ก็จะสังเกตสภาพหน้าของพี่นะคะรูขุมขนพี่เริ่มกระชับลง ฝ้าก็ค่อยๆจางลง สิวนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ เป็นคนที่ผิวมันนะคะ แต่สิวเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ด้วยความที่ว่าเรามั่นใจในเรื่องของสบู่ของเขาอยู่แล้วอะค่ะ เราก็เลยสั่งครีมบำรุงผิวมาเอ่อเนื้อครีมของเขาอะค่ะ ละเอียดเบาบางมากเลย พี่ชอบคือแบบว่าไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ ผิวหน้าคือเต่งตึงมากขึ้น และกระชับรูขุมขน อ๋อแล้วมีครีมกันแดดอีกตัวหนึ่งนะคะ ของเฉิดอะค่ะ พี่ก็ชอบด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นแค่ครีมกันแดดแต้มสี่จุด พอเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยหน้า อุ้ยทำไมหน้าเราดูเนียนอะมันไม่เหนอะด้วยอะค่ะ ที่หน้าเนียนเพราะอะไร เอ้าเขามีผสมครีมรองพื้นด้วย ทู in วัน เลยนะเนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเฉิดนะคะ พี่ใช้มานานมากเลยนะคะ หลายเดือนแล้วแหละ ซึ่งถามว่าจะเลิกใช้ไหมไม่เลิกใช้ค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ของเฉิดนี้ตอบโจทย์พี่ดีมากเลยค่ะ